About the viral baby hippo video. Moo Deng is probably the most famous hippo on the internet right now. But what are people missing? Pygmy hippos are endangered animals, and money should be spent protecting their habitats in the wild, not breeding more of them into captivity so that they can be exploited for social media views. Animals in captivity live miserable lives where they can't do anything that comes naturally to them. Her and her mother essentially live in a concrete pen. Please never go to zoos and always think before sharing a viral video like this. This is the truth about the
นี่ค่ะ คือผู้หญิงรายนี้เธอบอกว่าก็อย่าไปสนับสนุนด้วยการแชร์คลิป “หมูเด้งเลยนะ เพราะว่าเหมือนกับสวนสัตว์เนี่ยมีการกักขัง แล้วก็ทำเพื่อเชิงพาณิชย์อะไรแบบนี้นะคะ ไม่น่าจะต้องมาอยู่ในกรง น่าจะต้องอยู่ตามธรรมชาติมากกว่า เพราะว่าสัตว์ชนิดนี้มันใกล้จะสูญพันธุ์แล้ว โดยหลังจากที่คลิปเผยแพร่ออกตับออกไปนะคะ ก็มีทั้งคนที่เห็นด้วยกับไม่เห็นด้วย คือใจความหลักๆเนี่ยผู้หญิงคนนี้เธอชื่อเจนนิเฟอร์นะคะ มองว่าการเพาะพันธุ์สัตว์ของสวนสัตว์แห่งนี้ทำเพื่อยอดวิว อีกทั้งสภาพแวดล้อมในสวนสัตว์ไม่เหมาะกับน้อง “หมูเด้ง หรือว่าแม่โจนาก็คือแม่ฮิปโปแคระ ดังนั้นก็เสนอว่าควรนำเงินไปใช้ในการอนุรักษ์สัตว์ป่าในถิ่นที่อยู่ตามธรรมชาติมากกว่า แล้วก็เรียกร้องให้ผู้คนเนี่ยอย่าไปอย่าไปดูนะคะ ด้วยการให้เงินสวนสัตว์ ควรเอาเงินไปใช้ในการอนุรักษ์สัตว์ป่าในถิ่นที่อยู่ตามธรรมชาติมากกว่า คือหลังจากที่เป็นกระแสแบบนี้แล้วก็มีกระแสออกมาโต้แล้วก็ต่อต้านเหมือนกันนะคะ คือทางนายณรงค์วิทย์ชดช้อยผู้อำนวยการสวนสัตว์เปิดเขาเขียวบอกว่า ทางสวนสัตว์เนี่ยมีภารกิจหลักๆ สี่ ด้าน คือการอนุรักษ์ วิจัยสัตว์ ให้การศึกษาและพักผ่อนหย่อนใจ ในเรื่องการอนุรักษ์ค่ะ มีภารกิจในเรื่องของการเพาะพันธุ์สัตว์ป่าทั้งในและนอกเขตอาศัยด้วย เพื่อนำกลับไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ ส่วนมาตรการในการดูแลน้อง “หมูเด้งในทุกๆวันก็จะมีทีมแพทย์เข้าไปตรวจเช็คสุขภาพอยู่แล้ว แล้วก็จะทำงานร่วมกับพี่เลี้ยงด้วย ตอนนี้น้องก็ยังมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ แต่ว่ายังกินอาหารที่แข็งมากไปไม่ได้ เพราะว่าเมื่อน้องอายุครบ สอง เดือนอันเนี้ยน่าจะแข็งแรงแล้วก็สามารถทานอาหารแข็งได้ค่ะ เดี๋ยวไปฟังทางผู้อำนวยการสวนสัตว์เปิดเขาเขียวกันหน่อยนะคะ
ถ้าทุกท่านสนใจในเรื่องของภารกิจของสวนสัตว์เปิดเขาเขียวเนี่ยเรามีเพจหนึ่งเพจนะครับที่เป็นการเพจส่งเสริมพฤติกรรมสัตว์ให้เหมือนกับเขาอยู่ในในธรรมชาติที่แท้จริงก็คือ Animal นะครับ Enrichment นะครับเขาเขียว Open Zoo นะครับฝากติดตามเพจเนี้ยถ้าทุกท่านเข้าไปติดตามเนี่ยจะเห็นเลยว่าการดำเนินกิจกรรมของเกี่ยวกับตัวสัตว์เนี่ยเราดำเนินการตามหลักมาตรฐานในการจัดการสวนสัตว์อย่างถูกต้องทุกวิธีทุกวิธีการครับ